กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 วันที่ 30 ครั้งที่ 28 ตอนที่ 1 ข้าพเจ้านายชลัช นิกุล ขอถวายสาธยายพระสูตรปริตรพระมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดต่างๆ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 4 บทสวดนมัสการคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสวยังภควตาสักเกสุวิหารติ กัปปิสาวทัสมิงอมหาวเนมหาตาวิกุสังฆนะ สัตถิงปัจจามเตหิภิกขุสเตหิสัพพะ สัพเพเหวะอาหันเตหิ ทัสหิจโลกาธาหุติเทวตายุเพ เยนะสันติปาติตาโหติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนะสุทาวากายิกานังเทวนังเทเอตถโตติ ยังโขภควาสักเคสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัจจามเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะอารัหันเตหิทัสหิจโลกาธาหุติเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสักกัญจายานุนะมยัมปิเยนะภควาตันเตนุปัสสะกเมยะยะมะอุปัสสะกตมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ปาสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสันมจิตา วาปหาปสาเลยะ ปสาริยังวะพาหังมัสสมัจยะเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปา ตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอิ อภิวาเทวตาเอกามันตังอัตถสุ เอกมันตังนิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสีมหาทยโม ปวานัสมิงเทวากายาสมากตาอา คตมหาอิมัง ธัมมะตมยังทักษิตาเชวะอปาราชิตาสังคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถัง อภาสิต ตตระทิกโวสมัทหังสุ จิตตังอัตโน ออุชุกามะกังสุสารถีวเนติคะเทวตวาอิทิยานินันขันติปฏิตาติ อัตโข อาปาลาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคถังอภาสิเยตวากิลัง เจตวาบริคังอิตากิลังโอหัต จามะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโข อาปาลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณัง ตตาเสนะ เต กามิสติ อปายะภูมิงปหายะมานุสังเสสังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควตาภิกขุคามันเตสิเยปุเยยะ ภิกขเวทเสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันปินิปติตาโหติ ตถาคตัง ทัสนะอายะภิกขุสังกจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีต มัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยบาปิ ไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเว อภิวัสติ อนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติ เสยถาปิไมหังเอตะละหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิมิกายิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเตทิสามิภกเว เทวกายนังนามานิตังสุนาทะสาธุทังมานาสิกา โลตมานิสามิติง อัมมัมบันเต ติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควตาเอตถะโวจะ วิโลกมนุสามิอัตถกุมภา ตาภัสสิตาเยสิตาสิติขปรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวรันตินาโลมหะหังสามิสัมพุโนโอทาตมะ นาสะ สุทัสสะทา วิปัสสนมานาวิลาปิยโยปัญญสเตยันตะวเนกปิระวันตเวตโตอามันตยิสตวาสวเกสระ เนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถนาถาภิกโวเตจะอปะกะ มะกะลุงสุตวาพุทธัสสะ สาสนังเตสัมปาตุ ละหุญาณังอมนุสสานะหัสนังอเป เกสมัทธหุงสหัสสังอัทสัตตลิง สังตะเอเกสหัสนังอ มนุสสานะมันทสุงอเปเกนะทมัทธกุงทิสาสัพพาภุกาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายาวาวะ ชิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกตเนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชา นาถาภิกขโว เยโวหังกิจายิสมิง คิลาหิอนุป ภะโส สันตสาสาวยักขากุมภากาปิรวัตสาอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโน โอทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ยะสหัสสาเหมวันตายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกุนังภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสัสสหัสสายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัจจตายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมมิโรราชาคาหิโกเวปุสสาสินิเวสนังปิยโยนังสตสหัสสังยักขานัง วายิลุปะสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมัจจติสังราชาสตาตโถปะสาสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทานามามะภลาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักษิณังกติงสาราชาวิรุณโหตปสาติสติกุมนันทานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทานามามะภลา อิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจจมัจจะทิสาราโชวิรุฬปักโขปสาปตินาคานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิตัสสะมหาโวอิทานามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรจาริสังราชากุเวโรสัพพสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิตัสสะมหาโวอิทานามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโน โมทามานาภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทถารัตโธ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัญชิเมนะวิรุฬปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมัตตาจตุโรทิสังทัทันละมานาอัตสุงวะเนกปีละวันตเว เตสังมยาวิโนทาสาอาคูอัญจานิกาสถามายากุเตนเวกุเตน กุเวนทุวิภูจวิสุโตสหาจนันโทกามเสทโถจะอินทุมันทุนิมันทุจะบโนโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิง จิตตาเสโนจะคันทโปนะโลราชาชะโนสโภ อาตูปัญจสิโคเจติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจัจเยจราชาโนคันธปาสหาราชุพิโมทะมานาอภิกามุงสุนังสมิติงวนังอาทาคู นาคาสานาคาเวสาลาสหหัจจกากัมภะสัตตทราอาคูปยคาสหายาติภิกยามุนาททันตะธาตุ นาคายสันติโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยกนาราชาราเชสหสาหารันติทิพพาพิชิชาปัจฉิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัจจปตาติตราสุปันนาอิติตเสมานังอภวันยันตถานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสัญญาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสุสามุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยะสิโนอรมัญจามหาสมิสมา อสุราธานะเวคสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมูจิสาสตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจนามากาสนทิตวาภลิงเสนังหาลุพัทมุปาขมุง สัมมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยทคาขมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมตยสาสหเมตตากรุณายิกาอากูเทวายสันจิโนนเสเตตถาตากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสันจิโนโมทามานาภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง เวณทูจะเทวาสหลีจะ อสมาจะทุเว ยมาจะทัสสูปนิสาเทวาจะทมาคูปุรกิตา สุริยันสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นขัตตานิงปุรกิตวาอาคูมันทวะลากหา วาสุนังวาสโวเสทโถสักโกปะคะปุรินทโถ สเสเทสสาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมทามานา อภิกามุงวิกุณังสมิติงวนัง อาทาภูสหภูเทวาชลมกิสิขาลิวะอลิตถกาจโลชาจะอุปมาอุปนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนเนสกาสุเรยะลุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนเสเทสสาทากายาสเพนันนันตวันนิโนอิชิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกาโมภิกุณังสมิติงวนังสมานา มหาสมนามนุสามานุสสามากิตาปา ทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกา อะถาคูอะทะหะโลเยวา จะเจจะโลหิตตะวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสันติโนสเสเทสสาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงวิกุณังสมิติงวนัง สุกกากลุมาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาคาชาหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามันตาหา ลักขชามิสกายะจะยัสสิโน อัทธ ทะนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติ ทเสเทสถานทากายาสเพนันนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมนามานาภิกาโมวิกุณังสมิติงวนัง เขมิตาดุสิตายามาสกกายสันติโนสภิกลา รามะเตระถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอาคูปาลานิมติเทเสเทระถากายาสเพนันนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาอภิกาโมวิกุณังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนันนันตวันนิโน นามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหาปามุชาติภคิลัง โอคาตินะนะมามานะมานาสวังภักเข ภักเขโมคาตละนังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสพัมปาลามโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโล โสปาขาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานัง มามะพัมพิติชติ อุปันทินอุปันโนจุติมันโตพิสมกโยชะสันติโสทเถตะอิสลาอาคูปัญจเกวติโน เตสัญจะมิชโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวะสัพพะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันทัสสะมันทิยัง เอถะคัตถะ อัฏฐะทะปัทถะ ลาเคนะพัทธมันตุโว สมัตตาปริวาเรทะมาโวมุจินทะโกจินัง อิทิตัทธมหาเสโนกันทเสนังอเพสยิปานินาตละมาหจะอสังกันตวาเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัญจุทาวติ สังกุทโธอาสยังวเสเสตจะสพังอภิญญายะ ววัคคิตวานังจักขุมาตโตอามันตยิสตาสาวเกสรเนระเตสนนาละเสนาอภิกันตาเตวิชานะทะภิกขโว เตจะอปัง ปะมะกะลุงสตวาพุทธสสาสนัง วิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลปปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ